สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบให้ด้วยนะคะ แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสาร อัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะ เรียกได้ว่ากรี๊ดวีดไว้กันไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วใช่ไหมกับอะไรเอเขากรี๊ดวีดไว้อะไรกันก็คือบทสัมภาษณ์ของน้องออม โดยเฉพาะบางช่วงบางตอน ที่โป้ยไปถึงนะ พวกเราก็มโนกันว่าหมายถึงพี่หลิงนั่นละ จริงไม่จริงใช่ไม่ใช่ยังไงไม่รู้ เดี๋ยวมาแกะบทสัมภาษณ์กัน คือต้องบอกว่าบทสัมภาษณ์อันนี้มาจาก Dry Magazine ล่าสุดนิตยสารหัวจีน เดี่ยวเล่มใหม่ล่าสุดที่น้องออมไปฉายเดี่ยวเลย ไม่มีพี่หลิงนะคะ Dry Magazine อันนี้ไม่มีพี่หลิงคือน้องออมเดี่ยวล้วนๆเลยนะ ก็คือแฟนๆชาวจีนของน้องออมนี่แหละ ก็โพสต์มาจริงๆ อันนี้บทสัมภาษณ์อันนี้ออกมาเป็นภาษาจีน เอ่อ ตั้งแต่วันไหนอะสองวันก่อนแล้วนะ ไหนวันไหนนะ วันที่สิบเก้าป่ะ สิบแปดมั้ง เดี๋ยวนะ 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 เพราะว่านิตยสารออก ถ้าเอจะไม่ผิดวันที่สิบเจ็ด เออ ไม่รู้ละ ไม่รู้ละ แต่ออกมา เดี๋ยวนะ เออ แต่ว่ามันก็เพิ่งมาเผยแพร่อะไรกันเมื่อวานนะนะ เมื่อวานเย็นๆดึกๆแล้วล่ะ ออกมาพร้อมกับของพี่หลิง แต่พี่หลิงเปิดขายวันนี้ตอนห้าโมงเย็นที่จีนนะคะ แต่ของน้องออมมาเปิดขายไปแล้วตั้งแต่วันจันทร์ แล้วมันก็นำมาซึ่ง คือตอนนี้ที่โซเชียลจีนน่ะ ด้อม ด้อมของพี่หลิง ด้อมของน้องออมเนี่ย ต่างไฟกันตั้งแต่เรื่องของนิตยสารเดี่ยว เพราะว่างวดนี้ทั้งคู่ไม่ได้ออกนิตยสาร เอ่อ เล่มเดียวกัน ออกคนละเล่มไปเลย คนละแบรนด์ไปเลยนะคะ ก็เลยเกิดการแบบว่า โอ้ย ทำภาพโฆษณาแบบว่า เฮ้ย ไปซื้อให้ได้นะ ของน้องออมก็โปรยมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแล้ว น้องออมออกก่อน ของพี่หลิงออกวันนี้แหละนะ คือเขาทำโปสเตอร์อะไรกันอย่างดีเลย คือแบบ เฮ้ย นะ อย่างง้นอย่างนี้โฆษณาให้ไปซื้อให้ไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ เรียกได้ว่าช่วยกันมากมายเลยนะ เพราะว่ามันหมายถึงว่าถ้ายอดขายนิตยสารพวกนี้ถ้ามันดีอ่ะ มันหมายถึงงานต่อไปของน้องๆที่อยู่ที่เมืองจีนก็จะได้ยิ่งได้สปอนเซอร์ ยิ่งได้นักลงทุนน่ะ มาจ้างน้องอะไรอย่างเงี้ย ไปทำงานที่เมืองจีนยิ่งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ มากยิ่งขึ้น เออ นั่นแหละ นั่นแหละ มันก็เลยค่อนข้างมีความหมายในการที่เขาจะต้องแบบทำโฆษณาโปรยหัว เฮ้ย ซื้อได้นะ ซื้อได้ โดยเฉพาะวันนี้คลิปนี้เราจะมาเน้นกันเจาะๆเลยกับบทสัมภาษณ์ของน้องออม แน่นอนออกมาค่อนข้าง ถือว่าเป็นบทสัมภาษณ์อีกบทสัมภาษณ์หนึ่งที่ดีนะคะ ได้เรียนรู้น้องออมไปมากยิ่งขึ้น นะคะ แล้วก็รู้เลยว่าเด็กคนนี้มีของ ตอบเติบอะไรคือน้องไปประกวดนางงามเลยไหมคะ คือตอบดีมาก เมื่อเทียบกับอายุของน้อง นั่นหมายถึงว่านะ น้องได้รับการศึกษามาดีแล้วตัวน้องเป็นคนมี คือน้องออมนะ เอาจริงนะ ถ้าวันหลังนะ ถ้าไม่ได้มาทางสายดาราศิลปินแล้วแบบว่าเด็กรุ่นใหม่เข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยน้องออมเนี่ย ผันตัวไปเป็นพวกงานพิธีกรอะไรได้เลย คือน้องสติปัญญาเฉียบแหลมไว หัวไว เพราะว่ามันสะท้อนออกมาจากการให้คำพูดอะ คือคนจะสมองดีไม่สมองดี ใครพูดเก่งอย่างเนี้ย ใครที่มีวาทศิลป์ดีอะ ส่วนหนึ่งอะ มันเชื่อมโยงไปได้ถึงการที่คุณมีสมองดี เพราะการจะพูดออกมาได้ดีอะ มันหมายถึงการลำดับ สมองคุณลำดับเหตุการณ์ลำดับคำพูดได้ดี แสดงว่าสมองคุณมีการจัดการความคิดที่ดีเยี่ยม เข้าใจป่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่พูดไม่เก่งอ่ะ การลำดับสมองเขาไม่ดี เอแค่บอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่มันสะท้อนออกมาทางคำพูดได้ เพราะฉะนั้นคุณดูสิใครที่พูดเก่งๆอ่ะ ส่วนมากก็เป็นคนฉลาดทั้งนั้นแหละ แสดงว่าหัวสมองเขาจัดลำดับอะไรมาดีอ่ะ เข้าใจป่ะ เออ นะ แค่ส่วนหนึ่งนะ แค่ส่วนหนึ่งมันสะท้อนออกมาได้อย่างนั้นตามความเห็นเอนะ เออ เห็น คิดเห็นกันยังไงก็มาว่ากันได้ มาค่ะ มาดูกันว่าน้องออมยังไง เขาบอกว่าอย่างนี้นะ อันเนี้ยเป็นตัวอย่างสัมภาษณ์นิตยสารของน้องออมฉบับพิเศษ เนื้อหาฉบับเต็มจะมาในวันพรุ่งนี้ อ๋อ โห อันนี้แค่เรียกน้ำย่อยนะ ยังถามละเอียดลึกเลยนะคุณ มันเป็นฉบับพิเศษต้อนรับ เดือนกุมภาพันธ์วาเลนไทน์นะคะ Collectible Dry Version ภาษาจีน วางจำหน่ายทางออนไลน์แล้ว เป็นฉบับพิเศษนะคะ เนื่องในวันวาเลนไทน์ ความโรแมนติก ความอบอุ่น ความเป็นธรรมชาติ ความเป็นคนจริงใจ สะท้อนออกมาทางความรู้สึกของน้องออมได้รวบรวมอยู่แล้วในนิตยสารเล่มนี้นะ ดวงอาทิตย์ต้อนรับฉันเหมือนกับสุนัขโกลเด้นรีทรีเวอร์ตัวน้อย ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับคุณมันไม่สามารถอธิบายได้ แต่เขารักฉันตลอดชีวิต อ่ะ ไหนโปรยหัวมาซะอย่างนี้เรามาดูกันหน่อยค่ะ ถ้าเขาบอกอย่างนี้ อ๋อ ออกมาคำสัมภาษณ์อันนี้ออกมาตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ คือนิตยสารของน้องออมวางขายวันจันทร์ตอน ห้าโมงเย็นเหมือนกันนะ ประมาณนั้น แล้วก็บทสัมภาษณ์ที่เรียกน้ำย่อย อันเนี้ยเรียกน้ำจิ้ม เรียกน้ำจิ้มอะไรล่ะ เรียกน้ำย่อย หรือว่าเป็นน้ำจิ้มอันเนี้ย คือของวันอังคารคือวันที่ สิบแปด นะคะ ออกมาตอนเย็นๆเหมือนกัน และพอวันที่ สิบเก้า ตอนเย็นๆอ่ะ มันค่อยมาเผยแพร่ทางพวกสื่อโซเชียลอินเตอร์ ก็คือรวมถึง X อะไรที่พวกเราไปไปกรีดวิดไว้กัน ก็คือเพิ่งมาเมื่อคืนลำดับไทม์ไลน์มันเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวค่ะมาค่ะตาม A มาค่อยๆตามมานะคะ ว่าบทสัมภาษณ์นี้ อ่านและขอ spoil นิดนึงว่า สัมภาษณ์ดี แล้วน้องออมก็ตอบได้ดีเยี่ยม มาในธีมเพลงรักและความฝัน โอ้โห โคตรแบบนะหวานเจี๊ยบ มาดูกันค่ะ เขาบอกว่า อันนี้เขาคัดคำพูดของน้องออมออกมานะ บางช่วงบางตอนในการสัมภาษณ์น้องออมบอกว่า ไม่ว่าคุณจะมีความสุขหรือเศร้า โปรดจำไว้ว่าออมจะยังคงอยู่เคียงข้างพวกคุณเสมอ แม้ว่าเราจะอยู่ห่างกันนับพันไมล์ แต่หัวใจของออมจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอเลยนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์น้องออมแล้วนะ ถ้าวันหนึ่งอ่ะออมแต่งตัวไม่ดีใช่ป่ะ ออมก็ไม่อยากออกไปข้างนอกค่ะ เมื่อถามถึงความหมายของการแต่งตัวน้องออมกรณ์นภัสตอบแบบตรงๆพร้อมรอยยิ้ม น้องออมยอมรับว่าตัวเองไม่ได้ใส่ใจเรื่องของการแต่งตัวมากนักตั้งแต่แรกๆ แต่พอน้องออมได้มาร่วมงานกับแบรนด์ต่างๆมากขึ้น แล้วก็ยังได้รับเสื้อผ้าจากแฟนๆ น้องออมก็ค่อยๆค้นพบความสนุกในการจับคู่ Mix and Match นะคะ น้องออมบอกว่าตอนนี้การแต่งตัวเป็นสิ่งที่น่าสนใจและสำคัญในชีวิตของออมเลยค่ะ เมื่อฤดูหนาวใกล้เข้ามา ความชอบในสไตล์ของน้องออมก็เปลี่ยนไป ลุคโปรดของน้องออมในวันนี้ก็คือลุคที่สามค่ะ เพราะว่าออมคลั่งไคล้เสื้อโค้ทมาได้พักใหญ่แล้ว น้องออมอธิบายว่าแผนการใช้ชีวิตในต่างประเทศของน้องออมในอนาคต และอากาศที่ค่อยๆเย็นลง ทำให้น้องออมเริ่มสนใจในเรื่องของความสะดวกของเสื้อโค้ท ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าในชีวิตประจำวัน ชุดของน้องออมมักจะให้ความรู้สึกที่ใส่สบายแล้วก็ใส่แล้วมั่นใจอยู่เสมอ ดังที่น้องออมกล่าวเอาไว้ว่า แฟชั่นน่ะไม่เพียงแต่เป็นเครื่องประดับภายนอกเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นการแสดงทัศนคติภายในอีกด้วยค่ะ เนี่ยเป็นไงคะ เออ นะ เขา เขา เขาทำเนื้อเรื่องสตอรี่การสัมภาษณ์ได้น่าสนใจนะ คือทำให้รู้ว่าตอนนี้น้องออมมาสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับเสื้อโค้ทแล้วนะคุณ นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ ในแผนชีวิตของน้องออมนั้นนักแสดงไม่ใช่ตัวเลือกตั้งแต่แรก ตอนเรียนมหาวิทยาลัยน้องออมเรียนเศรษฐศาสตร์ โดยความตั้งใจเดิมว่าจะช่วยคุณพ่อบริหารธุรกิจของครอบครัว แต่น้องออมก็มีความฝันที่ยังไม่เป็นจริงอยู่ในใจเสมอมา น้องออมเล่าว่า ออมเรียนคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ แล้วก็เคมีอย่างหนัก อยากเข้าเรียนแพทย์ค่ะ แต่ว่ามันยากเกินไป จุดเปลี่ยนในชีวิตของน้องออมเกิดขึ้น หลังจากที่น้องออมเข้าสู่วงการบันเทิง น้องออมพบว่าการแสดงคือสิ่งที่น้องออมต้องการจริงๆ ปัจจุบันนี้ออมได้เปลี่ยนแปลงจากนักแสดงหน้าใหม่ มาเป็นนางเอกในซีรีส์ทีวีดังๆมากมาย เมื่อพูดถึงการสร้างตัวละครน้องออมเชื่อว่าแต่ละบทบาทจะสะท้อนถึงด้านต่างๆของตัวเธอเอง น้องออมเล่าว่า ในเรื่องแค้นนะคะ น้องออมก็ตีความบทบาทของดาวหวันที่ยังไม่โตเป็นผู้ใหญ่ด้วยการสังเกตตัวละครจากเพื่อนๆของน้องออมเอง ส่วนในเรื่องมาตาลดา น้องออมได้ปลดปล่อยความแข็งแกร่งที่อยู่ข้างในของน้องออมออกมา ส่วนบทบาทของน้องเอิญก็แสดงให้เห็นถึงธรรมชาติที่แสนหวานของน้องออมเอง น้องออมบอกว่า บทบาททุกบทบาททำให้ออมเข้าใจตัวเองมากขึ้นค่ะ น้องออมกล่าวโดยสรุป อือหือ ค่ะมาต่อกันค่ะ ช่วงที่ออมต้องทำงาน ช่วงนี้น้องออมทำงานทุกวันค่ะ วันพักผ่อนก็คือวันที่ออมไม่มีตารางงาน น้องออมยอมรับว่าตั้งแต่ที่ Secret of Love The Secret of Us โด่งดัง ชีวิตของน้องออมก็ต้องทำงานอย่างหนัก แม้กระนั้นก็ตาม ออมก็ยังคงพยายามสร้างความสมดุล ระหว่างอาชีพการงานและชีวิตส่วนตัวของเธอ ในวันหยุดน้องออมเลือกอยู่กับบ้าน เพื่อบริหารแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเอง Keep Silent หรือว่าใช้เวลาอยู่กับครอบครัว เมื่อพูดถึงเรื่องครอบครัว น้ำเสียงของน้องออมก็อ่อนโยนเป็นพิเศษ น้องออมบอกว่า คุณพ่อคือคนที่สนับสนุนสำคัญในชีวิตของออมเลยค่ะ และแม้กระทั่งแผนการเดินทางในอนาคตของน้องออมไปยังประเทศจีน ก็ถูกวางแผนโดยคุณพ่อของเธออยู่แล้ว ถึงแม้ว่าออมจะยุ่งนะคะ แต่การมีครอบครัวอยู่ด้วยก็ทำให้ออมรู้สึกสบายใจมากค่ะ น้องออมกล่าวพร้อมกับรอยยิ้ม เหมือนกับอุนิอะค่ะ สุนัขของออมอะกินแล้วก็นอน นอนแล้วก็เล่น เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสุข นั่น คือพูดง่ายๆนะคะ ตอนนี้น้องออมอิจฉาชีวิตของอุนินั่นเอง กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็เล่น แล้วก็มีคนรักมากมาย <laughs> คงจะกลับบ้านแล้วเห็นน้องอุนิ โอ๊ย ทำไมชีวิตอุนิสบายจัง แต่แต่ทำไมฉันแบบ งานยุ่งอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นไปได้นะบางทีเราก็อิจฉาหมาที่เราเลี้ยงนะ คุณเป็นป้าสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงอะได้รับการปฏิบัติพัดวีอย่างดีแต่ฉันสิ เป็นคนหาเงินเมคมันนี่มาเลี้ยงเธออีกที ตกลงใครเป็นเจ้านายใครเป็นสัตว์เลี้ยงกันแน่ก็ยังนะ ก็ยังให้สงสัยอยู่นะ เออ เอว่าในนาทีนี้คือน้องออมอิจฉาอุนิแล้วล่ะ <laughs> นะคะ เมื่อถูกถามถึงความสัมพันธ์กับแฟนๆ ดวงตาของน้องออมเริ่มมีน้ำตาคลอเบ้า แล้วน้องออมก็กล่าวว่า พวกแฟนๆน่ะ เหมือนเป็นครอบครัวที่ออมไม่รู้จักเลย ก็คือความรู้สึกเหมือนแบบ ไม่รู้จักกันแต่เป็นครอบครัวเดียวกันอะ แล้วน้องออมน้ำตาคลอเบ้าด้วยนะในนี้บอก น้องออมเล่าถึงฉากหนึ่งในงานมีตติ้งแฟนคลับ ที่แฟนคลับต้องยืนรอหลายชั่วโมง ภายใต้แสงแดดแผดเผา ไม่สนลมสนฝน เพียงเพื่อจะได้เจอน้องออม อือหือ น้องออมบอกว่า ตอนนั้นน่ะ ออมกับพี่หลิงก็ร้องไห้เลยค่ะ ความรักของเหล่าแฟนคลับบริสุทธิ์มากจนออมรู้สึกตื้นตันใจมากๆ อารมณ์ two way แบบเนี้ยก็คือถ้าให้เอเข้าใจนะ ก็คืออารมณ์ของทั้งแฟนคลับและอารมณ์ของน้องออมอะทั้งสองทางเนี้ย ยังสะท้อนให้เห็นในความคาดหวังที่น้องออมมีต่อแฟนๆของน้องออมเองด้วย ถ้าออมอะจะเขียนจดหมายถึงพวกแฟนคลับอะออมก็แค่อยากจะบอกว่า ไม่ว่าพวกคุณจะมีความสุขหรือความเศร้า โปรดจำไว้ว่าออมยังอยู่ที่นี่ น้องออมหวังว่าจะเป็นแสงสว่างในชีวิตของแฟนๆของน้องออมเอง แม้ว่าพวกเราจะอยู่ห่างกันนับพันไมล์แต่หัวใจของพวกเราไม่เคยห่างไกลกัน โอ้โห อย่างนี้ยิ่งกินใจแม่ยกสิคะ นะคะ โอ้ นะ นะ มาถัดมาค่ะ ตัวน้องออมเองมีเป้าหมายที่ชัดเจนในอนาคต ออมอยากเป็นนักแสดงที่เข้าใจบทบาทอย่างสมบูรณ์แบบ และมีโอกาสได้ไปแสดงในจอเงินด้วยค่ะ แม้ว่าน้องออมเองจะได้สร้างฐานที่มั่นคงในอุตสาหกรรมบันเทิงเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังคง ยึดมั่นในชื่อเสียงและเงินทอง มาดูน้องออมบอกกันค่ะ น้องออมบอกว่า เอาจริงๆ การมีชื่อเสียงโด่งดังอ่ะ ไม่ได้เป็นความตั้งใจเดิมของออมเลย แต่ถ้าออมได้รับ แต่ถ้ามันจะทำให้ออมได้รับโอกาสเข้ามามากขึ้น เพราะความโด่งดังนี้ ออมก็จะรู้สึกขอบคุณมากค่ะ ปรบมือให้ค่ะ เออ คิดได้ไงรู้จักตอบเนอะเป็นคนพูดเก่งเนาะ ประมาณว่าจริงๆอ่ะไม่ได้คิดว่าความโด่งดังมันจะสำคัญอะไรหรอก แต่ถ้าความโด่งดังเนี้ยมันนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆอื่นๆในชีวิตอ่ะ น้องออมขอขอบคุณค่ะ ก็คือฉันก็จะรับไว้อ่ะนะ เพราะว่ามันจะนำมาซึ่งโอกาสดีๆในชีวิตอื่นๆ โอ้โห คาดว่าน้องออมอ่ะไปเสพแบบว่าสื่อของต่างประเทศมาเยอะอ่ะนะ เพราะว่าน้องออมชอบท่องโซเชียลนี่ใช่ไหม บางทีไปอ่านแบบพวก เอ่อ ฮอลลีวูด พวกดารงฝรั่งฝรั่งอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย หรือกระทั่งคนจีนอะไร คนจีน ถ้าแปลเป็นอังกฤษน้องออมก็คงอ่านอะ แล้วแบบ เฮ้ย เขาให้สัมภาษณ์ดี แล้วคือเข้าใจป่ะ การอ่านอะไรพวกเนี้ย มันเป็นการสอนเราไปโดยไม่รู้ตัว มันซึมซับเข้าไปในหัวเราโดยไม่รู้ตัวน้องเขาก็เลยมีทัศนคติ attitude ที่ดีอย่างเงี้ย รู้จักพูดแบบคำสัมภาษณ์อันเนี้ย หาย่ายากในศิลปินของเมืองไทยนะ ที่ให้สัมภาษณ์ดีๆอย่างเงี้ย ไม่รู้นะ ไม่ค่อยได้เห็นใครสัมภาษณ์อย่างนี้นะ แต่พวกฝรั่งอะเห็นเยอะที่จะสัมภาษณ์อะไรประโยคอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย สัมภาษณ์ดีเนาะ เออ ประทับใจ น้องออมแบบฉลาดพูดฉลาดคิดฉลาดทำ เนี่ย นะ ก็คือไม่ได้ยึดมั่นเรื่องชื่อเสียง แต่ถ้าจะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆในชีวิตออมก็รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมาก โอ้โห น้องออมเอ้ย มีหน้า ใครๆก็อยากได้ลูกสาวเป็นน้องออมเนาะ พูดเก่ง นะคะ เอามา ต่อค่ะ นอกเหนือจากอาชีพนักแสดงของน้องออมเองแล้ว น้องออมยังทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างแบรนด์ของตัวเธอเองด้วย Keep Silent รันด้วยตัวเองตั้งแต่การออกแบบไปจนถึงการดำเนินการต่างๆ ลงมือทำด้วยตัวเอง และมองว่านี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของน้องออม Keep Silent น่ะคือความท้าทายอย่างแท้จริงของออมค่ะ เธอกล่าวอย่างหนักแน่น เฮ้ย น้องออมจริงจังนะเว้ย เพราะฉะนั้นรีบไปอุดหนุนน้องออมนะ น้องออมจริงจังนะเว้ย นะคะ ในตอนท้ายของการสัมภาษณ์ น้องออมยังได้ส่งคำอวยพรวันวาเลนไทน์ให้กับหน้ากล้องอย่างนี้ ออมขอให้ทุกคนมีเวลาอยู่ร่วมกับคนที่พวกเขารัก ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว คู่รักหรือว่าสัตว์เลี้ยงค่ะ แต่พอนอกกล้องนะคะ น้องออมก็เป็นเหมือนสุนัขโกลเด้นรีทรีเวอร์ตัวน้อย ในสายตาของแฟนๆ เธอเต็มไปด้วยพลังงาน energy เสมอ ซึ่งเธอเป็นคนเขียนเรื่องราวของตัวเธอเองจากความจริงใจและการทำงานอย่างหนัก ก็คือลงแรงลงใจไปอะค่ะ ก็เลยออกมาเป็นผลงานที่ดีๆอย่างนี้ต่อแฟนๆ ให้แฟนๆ ได้รับชมกัน เออนะ อ่ะ คราวนี้มาในช่วง part ของ คิว แอนด์ เอ กันค่ะ คำถาม หากน้องออมเปรียบเทียบตัวเองได้กับสัตว์ พยายามใช้ชีวิตให้เหมือนกับสัตว์ตัวนั้น น้องออมคิดว่าน้องออมอยากจะเป็นสัตว์อะไร น้องออมตอบว่า สุนัขค่ะ ออมชอบสุนัขมาก ออมคิดว่าคงจะสนุกถ้าออมได้เป็นสุนัข จะสามารถวิ่งเล่นกินนอนและอยู่กับครอบครัวของน้องออมได้ด้วย เห็นมะ ยิ่ง support ไปด้วยเลยว่าตอนนี้น้องออมอิจฉาชีวิตของอูนิ กินกินเล่นเล่นนอนนอน โอ้ย happy จะตาย happy กว่าน้องออมตอนนี้ที่ต้องทำงานอย่างหนัก มองกลับบ้านมองอุนิทีไรก็ให้อิจฉาประมาณนี้นะ <laughs> อันนี้เอตีความเอง ถัดมาค่ะคำถามถัดมาคือ ต้องทำยังไงที่จะสามารถช่วยให้น้องออมได้ใกล้ชิดกับคนอื่นได้อย่างรวดเร็ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาดูซิ เย็นนะคุณ อ๋อเขาบอกว่าหัวข้อไหนต้องพูดเรื่องราวอะไรหรอถึงจะทำให้ได้สนิทสนมกับคนอื่นได้อย่างรวดเร็ว ต้องเป็นคุยกันเรื่องหัวข้ออะไร น้องออมบอกว่าจริงๆแล้วว่าออมคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับหัวข้อสนทนาหรอกค่ะ ความจริงใจและความเข้าใจต่างหากที่สำคัญกว่าหัวข้อสนทนา หากเราอยากจะสนิทกับใครสักคนอย่างรวดเร็ว เราก็ต้องจริงใจก่อน จากนั้นคนคนนั้นก็จะต้องมีพลังงานเดียวกันกับเราถึงจะสนิทกันได้ในเวลาอันรวดเร็วค่ะ ปรบมือสิคะรออะไร โอ้โห นี่ถ้าน้องออมไปเป็นไปประกวดนางงามก็เอาไปเลยค่ะนะคะ นะ เออ ก็คือบอกไปเลยมันไม่ได้เกี่ยวกับหัวข้อ มันเกี่ยวกับความจริงใจ ที่มีให้กันแล้วก็ความเข้าใจ คือมีความคิดเห็นตรงกันมากกว่าที่จะทำให้คุยกันสนิทกันได้อย่างรวดเร็วอ่ะคุณ เออนะ เออ ฉลาดตอบจริงๆ ไหนคำถามถัดไปคือ เดี๋ยวนะ คือนี่ขนาดน้ำจิ้มแน่ใจเหรอคะว่าน้ำจิ้ม เอ๊ะว่านี่มันเป็นบทสัมภาษณ์ของ อันอันหนึ่งย่อมๆได้เลยนะ ไหนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใจเย็นนะคุณ มาค่ะคำถามถัดมา และคำถามนี้ล่ะค่ะ ที่ทุกคนกรี๊ดวีดวายกันใหญ่ใน Twitter หรือว่าสื่อโซเชียลเมื่อวานของไทยนะอ่ะคำถามที่ว่า หากน้องออมชอบใครสักคนหรือว่าชอบเพื่อนคนหนึ่งเนี่ย น้องออมคิดว่าพฤติกรรมไหนที่น้องออมจะแสดงออกมาโดยไม่รู้ตัว เขาเข้าใจหลอกถามน้องออมนะ เออ ไอคำถามเนี้ย ก็คือถามเรื่องอื่นไปเรื่อยๆเปื่อยๆแล้วก็มีแทรกคำถามนี้เข้ามาให้น้องออมแบบว่าเพลินๆตอบอะไรอย่างเงี้ย มาค่ะ น้องออมก็ตอบอย่างนี้นะ ถ้าออมอะชอบใครคนใดคนหนึ่งนะ เวลาออมคุยกับเขาอะออมจะไม่มองหน้าเขาเลยค่ะ ไม่งั้น มันมันแบบมันมีอะไรผิดปกติแน่ๆเลยอะเชื่อว่าหลายๆคนก็คงเป็นแบบเดียวกันกับออมนะคะ บางคนบอกว่าเวลาเราเจอใครสักคนหนึ่งที่เราชอบอะเราจะจัดทรงผมแบบไม่รู้ตัว เรื่องนี้ดูเหมือนเคยเกิดขึ้นมาก่อน และออมก็ทำไปโดยไม่รู้ตัวต่อหน้ากล้อง แล้วออมก็เห็นใครบางคนกำลังบันทึกฉากนั้นเอาไว้ด้วยนะคะ ออมไม่รู้ว่าจะวางมือเอาไว้ตรงไหน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณพบกับคนที่คุณชอบ ไหนมาดูซิ เออ ยังไงยังไงไหนไหนไหนมาวิเคราะห์กันตรงนี้หน่อย บอกถ้าเวลาน้องออมชอบใครคนใดคนหนึ่งน้องออมจะไม่มองหน้าเขาเลย นะ จะไม่มองหน้าเขาเลย หรือประมาณว่ามันต้องมีอะไรที่แบบผิดปกติแน่ๆ มันจะแปลกๆไปอะเนอะ เออ มันจะดูแปลกๆไป เชื่อว่าหลายคนคงเป็นแบบนี้ ก็ไม่นะ จากประสบการณ์ ก็คือบางทีเราชอบเรายิ่งมองหน้าเขาด้วยซ้ำ จากที่เราดูแบบ อย่างตอนนั้น ตัวน้องออมเองอะเวลาสัมภาษณ์กับพี่หลิง น้องออมยังชอบจ้องหน้าพี่หลิงเลยอะตอนเวลาพี่หลิงพูดหรือปะ เขาใช่หมายความอย่างนี้ปะเอ หรืออย่างล่าสุดงานแฟนมีตฝูโจวของพี่หลิงอะที่มีเด็กน้อยสองคนขึ้นไปเด็กคนนั้นก็ชอบพี่หลิงมากก็เอาแต่จ้องหน้าพี่หลิงเลยนะ แสดงว่าก็คือบางคนบางคนแล้วแต่คนละกัน ที่แบบว่าจะไม่กล้ามองหน้าคนที่เราชอบ แต่น้องออมเป็นสไตล์แบบไม่กล้ามองหน้าคนที่ชอบ อาจจะหมายถึงตอนแรกๆก็ได้เนอะไม่กล้ามองหน้าพี่หลิงหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องนิดนึงนะ อย่าหาว่าเอโยงอะไรเลย ก็ต้องตอนนี้ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์อย่างเงี้ย กับน้องออมที่เป็นไปได้ก็คือน้องหลิงนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าจับตาดูอยู่ ถามว่าน้องออมไม่กล้ามองหน้าพี่หลิงหรอ ไม่ ช่วงหลังๆเรามาเห็นช่วงเอมาเห็นช่วงหลังๆแล้วก็คือน้องออมก็จ้องหน้าพี่หลิงเลยด้วยซ้ำเวลาพี่หลิงให้สัมภาษณ์อะไรน้องออมจ้องเลยแหละ ชอบมองหน้าพี่หลิงเวลาพูดอย่าว่าแต่น้องออมเลยค่ะพวกเราก็ชอบดูปากพี่หลิงเวลาพูดมันสวยอะเวลาออกคำออกเสียงอะไรใช่ปะก็ชอบจ้องเลยอะแล้วน้องออมเนี่ยเป็นแบบว่าอยู่ข้างๆพี่หลิงเลยอะคุณก็ก็จ้องเลยค่ะไม่ได้มองกล้องหลายคนเลยแซวน้องออมไงน้องออมกล้องอยู่ตรงนี้ นะไม่ได้อยู่ตรงพี่หลิงพี่หลิงไม่ใช่กล้องกล้องอยู่ตรงนี้คือน้องออมไม่มองกล้องเลย แต่ ถ้าความหมายที่น้องออมบอกมาอย่างเงี้ยถ้าน้องออมชอบใครน้องออมไม่กล้ามองหน้า ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เขาเจอกันแรกๆเลยอะ ตั้งแต่แรกๆหลายคนโยงไปถึงตั้งแต่เจอกันเมื่อตั้งแต่ตอนเข้าคลาสการแสดงของช่องสามใช่ไหม ตั้งแต่ตอนนั้นอะต้องดูว่าน้องออมกับพี่หลิงมีมีปฏิกิริยาแบบว่าไม่กล้ามองหน้ากันอะไรหรือเปล่า นะหรือกระทั่งตอนใจซ่อนรัก ถ้าใคร เห็นวิดีโอตอนไหนหรือเปล่าที่แบบตอนเขามา cast มาอะไรกันมีการไม่กล้าจ้องหน้าอะไรกันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เนอะ อย่างวันมา cast ก็ยังไม่เคยเอยังไม่เคยเห็นเลยนะตอนที่เขามา cast กันก็คือภาพอันนี้ไม่เคยมีใครเอาออกมาหรอก มันโอ้ยถ้ามีถ้าช่องสามออกมาคงจะกรี๊ดวีดไว้แตกกระตู้หูไปอีกอะวันที่เขามา cast กันที่เขาเล่าแต่เป็นเหตุการณ์ว่าแบบ เออลองลอง cast กันพี่นายให้ทำโน่นทำนี่แล้วแบบ เหงื่อตรงเหงื่อแตกคือมี feeling กันรู้สึกร้อนอะไรอย่างนั้นน่ะเนาะ เออนะ เออก็ไม่รู้สิอ่ะไหนน้องอ้อมบอกว่าบางคนบอกว่าเวลาเจอคนที่ชอบก็จะจัดทรงผมแบบไม่รู้ตัว แล้วน้องออมได้มาบอกว่าเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อน และน้องออมก็ทำไปโดยไม่รู้ตัวต่อหน้ากล้อง แสดงว่า <laughs> ไอ้คำว่าเคยทำมาก่อนแล้วน้องออมก็ไม่รู้ตัวต่อหน้ากล้องแล้วตอนหลังค่อยมารู้ว่ามีคนถ่ายเอาไว้ด้วย แสดงว่ามันต้องเป็น ช่วงใดช่วงหนึ่งที่น้องออมเป็น เป็นดาราแล้วล่ะไม่ใช่ตอนที่เรียนอยู่โรงเรียนอะไรแล้ว คือถ้าจะมองว่าตอนเรียนหนังสือเหรอ ตอนเรียนหนังสือถ้าน้องออมชอบรุ่นพี่คนนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าน้องออมเล่าหมายถึงรุ่นพี่คนนั้นในโรงเรียนหรืออะไรก็ตามนะ ตอนนั้นน้องออมยังไม่ได้เข้าวงการเต็มตัวป่ะ ก็คงไม่ค่อยมีกล้องมาจับน้องออมเท่าไหร่ถ้าถ้าน้องออมหมายถึงช่วงเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วหมายถึงว่ากล้องมาจับน้องออมในช่วงที่น้องออมชอบรุ่นพี่คนนั้นก็อาจจะเป็นว่ากล้องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยกล้องของเด็กนักเรียนด้วยกันอะไรอย่างนี้หรอ นะอันนี้กำลังเอกกำลังเดินทางสายกลางสุดๆนะจะไม่พยายามโยงไปแค่พี่หลิงอย่างเดียวเอ้าน้องออมเคยเล่าประสบการณ์การแอบรักรุ่นพี่ ซึ่งก็ยังไปตีความกันอยู่ว่ารุ่นพี่โรงเรียนหรือรุ่นพี่ในคลาสการแสดงละครอะไรก็ไม่รู้อะนะก็คือกล้องในที่นี้เขาบอกต่อหน้าเลนต่อหน้ากล้องกับหลังกล้อง ต่อหน้ากล้อง เออไม่รู้สินะ ถ้าน้องออมบอกว่าต่อหน้ากล้องมันถูกบันทึกเอาไว้ได้ด้วย แล้วน้องออมเพิ่งมาเห็น เพิ่งมารู้ว่าเอ้า ตอนหลังเพิ่งมาเห็นว่ามีคนถ่ายบันทึกช็อตนั้นเอาไว้ด้วย ใช่ไหมหลายคนก็โยงไปถึงงานวันรับปริญญาอย่างนั้นเหรอ โอ๊ย หัวจะปวดอ่ะก็โยงกันไปแล้วกันนะ ออมไม่รู้เลยว่าจะมาวางมือเอาไว้ตรงไหน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณพบกับคนที่คุณชอบ อืม เออไม่รู้สิหัวจะปวดอะชักปวดหัวแล้วเอชักปวดหัวแล้วมาเอาคำถามสุดท้ายเลยละกัน <laughs> นะคะ น้องออมอยากจะพูดอะไรกับแฟนๆชาวจีนของคุณ ออมอยากจะขอบคุณทุกคนสำหรับการสนับสนุนและความรักที่มีให้ออมเสมอมาค่ะ แม้ว่าเราจะอยู่ห่างไกลกัน และบางครั้งออมเองก็ไม่เก่งเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียของจีน แต่พี่ๆชาวจีนก็ให้กำลังใจออมเสมอเลยว่า เอาน่าออมมาเล่นบ้างก็ได้ นะอ๋อ น้องออมรู้นะว่าพี่สาวจีนแบบมันเล่นเวปัวบ้างอะไรอย่างเงี้ย สิ่งเนี้ยก็เลยทำให้ออมมีแรงบันดาลใจที่จะโพสต์ลงบนเวปัว คุณคิดดูสิใช่ไหม มันเหมือนกับว่า ออมจะพูดยังไงดีล่ะ แม้ว่าเราจะอยู่ห่างไกลกันน่ะ แต่หัวใจของเราไม่เคยห่างไกลกันเลย ใช่แล้ว ออมรู้สึกถึงความรักของพวก เอฟ ซี เสมอ ขอบคุณอย่างมากในการให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องของ เอฟ ซี นะคะ อืม จบลงไปตรงนี้แล้วกันนะ ก็ไปตีความกันเอาเองแล้วกันเรื่องหลังกล้องอะไรเองก็ชักจะโอ้ยชักจะปวดหัววันนี้หัวไม่แล่นเลยอ่ะใครจะแล่นเรืออะไรมโนอะไรก็มาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปกันเลยนะใช่ไหมโอ้ยหัวจะปวดแล้วล่ะอ่ะสำหรับคลิปนี้เอจบลงไปตรงนี้แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้า มีอะไรจะมาอัปเดตมาคอยติดตามรับชมกันได้ขอให้วันนี้เป็นวันที่ทุกท่านไม่ต้องปวดหัวเรื่องโยงเรื่องมโนเหมือนเอนะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ